โรงเรียนบ้านโนนบ่อหวายดินดำ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลกระโสบ อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันโรงเรียนบ้านโนนบ่อหวายดินดำ มีนักเรียนทั้งสิ้น 148 คน มีข้าราชการครูจำนวน 15 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 3 คน รวมทั้งสิ้น 18 คน โดยมี ดร.มยุรฉัตร ศรีทา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านโนนบ่อหวายดินดำ ดำเนินการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา โดยกำหนดมาตรการป้องกันเด็กและเยาวชน ไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด รู้ถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติด รู้จักวิธีปฏิเสธ หลีกเลี่ยงยาเสพติด และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ จนได้รับรางวัลเสมา ปปส. ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงินในปีการศึกษา 2565 และได้พัฒนาต่อยอดกิจกรรมเรื่อยมาอย่างเป็นระบบจนบังเกิดผลบรรลุตามมาตรการทั้ง 5 ด้าน ดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านโนนบ่อหวายดินดำ ได้จัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในสถานศึกษา เพื่อดูแลและช่วยเหลือนักเรียนให้พ้นภัยยาเสพติด มีภูมิคุ้มกันในการดำเนินชีวิต จึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้แนวคิดของหลักการ 4 ประสาน 2 ค้ำ ซึ่ง 4 ประสานได้แก่ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้แทนครู ผู้แทนผู้ปกครอง ผู้แทนนักเรียน และส่วน 2 ค้ำได้แก่ ตำรวจและพระสงฆ์ ซึ่งอยู่ในบริเวณท้องถิ่นและชุมชน ทั้งนี้เพื่อช่วยสถานศึกษาให้มีมาตรการป้องกันและปราบปราม ติดตามผู้จำหน่ายและผู้เสพ เป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับคณะกรรมการสถานศึกษาสีขาว ในการต่อสู้กับปัญหายาเสพติดและแหล่งอบายมุขไม่ให้เข้ามาในโรงเรียน อีกทั้งยังมีการเฝ้าระวังมิให้มีการแพร่ระบาดของยาเสพติดและพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ภายในสถานศึกษา โดยจัดให้มีการดำเนินงานของคณะกรรมการแกนนำห้องเรียนสีขาวทั้ง 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายสารวัตรนักเรียน หลังจากการปฏิบัติงานของแกนนำทั้ง 4 ฝ่าย มีการบันทึกการทำงานลงในสมุดในแต่ละชั้นเรียนทุกวัน โดยจะแบ่งการบันทึกตามที่ได้รับผิดชอบของแต่ละฝ่าย โรงเรียนจัดให้มีการประเมินผลงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาว โดยมีห้องเรียนสีขาวที่เข้าร่วมโครงการตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รวมทั้งสิ้น 12 ห้องเรียน และได้รับรางวัลห้องเรียนสีขาวดีเด่นทั้งสิ้น 12 ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 สถานศึกษามีการดำเนินงานโรงเรียนปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า โดยดำเนินการจัดตั้งคณะทำงาน กำหนดนโยบาย จัดสภาพแวดล้อม สอดแทรกเรื่องบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร พิจารณาจัดสรรงบประมาณต่างๆ เพื่อสนับสนุนการมีส่วนร่วมของนักเรียน ดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ มีกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพร่วมกัน เช่น ตัดผมชาย การประดิษฐ์ดอกไม้ การนวดหน้า การทำขนมไทย การแปรรูปสมุนไพรในชุมชน 2. มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนจัดให้มีการทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลทุกระดับชั้น เพื่อให้ทราบถึงพฤติกรรมของนักเรียนแต่ละคน เช่น การเรียน การอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ พฤติกรรมเสี่ยงในรูปแบบต่างๆ การคัดกรอง สำรวจสภาพการใช้ยาเสพติด ภาคเรียนละ 1 ครั้ง ครูประจำชั้นตรวจสุขภาพโดยการสังเกตสุขภาพนักเรียนเป็นประจำทุกวัน เมื่อพบสภาพร่างกายหรือพฤติกรรมที่ส่อไปในทางเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นด้านยาเสพติด ด้านการคุกคามทางเพศ การติดเกม หรือการพนัน ก็ให้มีการรายงานต่อผู้บริหารทันที สถานศึกษาได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของโรงพยาบาลประจำตำบลกระโสบ และโรงพยาบาล 50 พรรษา มหาวชิราลงกรณ์ ในการตรวจสุขภาพของนักเรียนเป็นประจำทุกภาคเรียน เมื่อพบความผิดปกติของร่างกายที่ส่งผลจากการใช้สารเสพติด จะแจ้งข้อมูลมาที่โรงเรียน ซึ่งจากการตรวจสุขภาพของนักเรียนโดยครูประจำชั้น และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ยังไม่มีการรายงานข้อมูลนักเรียนที่มีความเสี่ยงและเกี่ยวข้องกับยาเสพติด มีการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียนกลุ่มเสี่ยงในสถานศึกษาอย่างน้อยภาคเรียนละ 1 ครั้ง โดยได้รับความอนุเคราะห์และความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองอุบลราชธานี เพื่อหาสารเสพติดในตัวนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ทุกคน ซึ่งจากผลการตรวจพบว่ายังไม่มีนักเรียนที่มีความเสี่ยงและเกี่ยวข้องกับยาเสพติด อีกทั้งทางโรงเรียนยังได้เข้าร่วมโครงการ 1 ตำรวจ 1 โรงเรียน โครงการครูแด ซึ่งเป็นโครงการที่เกี่ยวข้องและติดตามป้องกันและแก้ไขปัญหานักเรียนเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิดภายในโรงเรียน 3. มาตรการด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น มีคลินิกเสมารักษ์เพื่อให้คำปรึกษา ดูแลช่วยเหลือ สรุปผลการดูแลช่วยเหลือ ส่งต่อเพื่อรักษา และรายงานผลการดำเนินงาน 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านโนนบ่อหวายดินดำ มีการดำเนินงานโดยส่งเสริมสนับสนุน และประสานงานในการป้องกัน แก้ไขปัญหาความประพฤตินักเรียน ร่วมกับเครือข่าย องค์กร หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ติดตามและบริการให้คำปรึกษาแก่นักเรียน เพื่อลดปัญหายาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา ตามวิธีการดำเนินงาน ดังนี้ โครงการครูแด กิจกรรมหน้าเสาธง 5 นาที โดยครูเวรประจำวัน จะสอดแทรกเรื่องโทษภัยจากสารเสพติด กรรมการสภานักเรียนจะคอยสอดส่องดูแล ร่วมกับนักเรียนแกนนำจิตอาสา การดำเนินงานเฝ้าระวังด้านยาเสพติด โรงเรียนจัดให้มีสารวัตรนักเรียนในทุกช่วงชั้น เฝ้าระวังในพื้นที่ต่างๆ ในโรงเรียน จัดให้มีคณะกรรมการฝ่ายกิจการ คอยดูแลสอดส่องพื้นที่ มีครูแกนนำคอยดูแลความเรียบร้อยในโรงเรียน และเฝ้าระวังยาเสพติด มีตู้แดงเสมารักษ์ รับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข ดำเนินการจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ เพื่อพัฒนาความถนัด ความสนใจ
สิ่งเสพติดทุกชนิดนะคะ
เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นเติมเต็มความรู้ ความชำนาญ และประสบการณ์ของผู้เรียนให้กว้างขวางยิ่งขึ้น เพื่อเป็นการค้นหาความถนัด ความสนใจของตนเอง และพัฒนาตนเองให้เต็มศักยภาพ ตลอดจนการพัฒนาทักษะการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น และปลูกฝังจิตสำนึกของการทำประโยชน์เพื่อสังคม 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนได้ดำเนินการวางแผนพัฒนา โดยมีนโยบายและระยะเวลาที่สอดคล้องกับแผนบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล แผนปฏิบัติการของกระทรวงศึกษาธิการ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และแผนการศึกษาแห่งชาติ เป็นกรอบทิศทางกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ในการดำเนินงานที่ชัดเจน มีโครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมและสนับสนุนมาตรการทั้ง 5 ด้านที่หลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการ ความถนัด และความสนใจของนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตามวัย การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านโนนบ่อหวายดินดำ ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม CMO Model เป็นรูปแบบกิจกรรมสร้างเด็กดีสู่วิถีสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข CMO เป็นรูปแบบที่สามารถออกแบบกิจกรรม โครงการต่างๆ ได้อย่างหลากหลาย โดยบูรณาการกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน ลดความซ้ำซ้อนในการจัดการเรียนการสอนของครูได้เป็นอย่างดี ประกอบด้วย C Course Management ด้านการบริหารจัดการหลักสูตร M Measure ด้านการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับ 5 มาตรการของโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข O Opportunity ด้านการสร้างโอกาสพัฒนาครูและนักเรียน CMO เป็นรูปแบบที่เน้นให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเชิงรุก Active Teacher และผู้เรียนได้เรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning โดยให้ผลลงสู่นักเรียนโดยตรง ให้นักเรียนสามารถบอกได้ว่าตนเองมีความตระหนักรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติด รู้จักปฏิเสธและปฏิบัติตนให้หลุดพ้นจากวงจรของยาเสพติด รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามความสามารถของตนเอง และนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่นในสังคม ส่งผลให้ผู้บริหารสถานศึกษา ครู นักเรียน และโรงเรียน ได้รับรางวัลการันตีคุณภาพมากมาย ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วน ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทุกคนในโรงเรียน นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทำให้การดำเนินงานของโรงเรียนบ้านโนนบ่อหวายดินดำ ประสบความสำเร็จมากมาย โรงเรียนเป็นสถานที่ปลอดยาเสพติดและอบายมุข นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข ด้วยกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายและมีคุณภาพอย่างแท้จริง
ขอบคุณนะคะ เด็กๆ มาประชาสัมพันธ์ที่ร้านค้านะคะ